น่ารักสุดคิ้ว น้องมารินลูกสาวมิวนิษฐา ที่ใครเห็นก็ต้องยกนิ้วให้ เรียกว่าความคิ้วต้องยกให้ทายาทคนบันเทิงคนนี้เลยสำหรับน้องมาริน ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่มิวนิษฐา ที่เผลอแป๊บเดียวเริ่มโตเป็นสาวน้อยแล้ว ผมเริ่มยาวทำให้คุณแม่มิว จับแปลงโฉมทรงผมหลายทรง และมักจะมีโบหรือกิ๊บติดให้ตลอด และจะเสิร์ฟคู่พร้อมชุดกระโปรงน่ารักน่ารักทำให้น้องมารินออกมาคิ้วๆเกินต้าน บอกได้คำเดียวว่า ทั้งน่ารัก ทั้งสวย ถอดแบบคุณแม่มิวมาแบบเต็มๆ ไม่มีกักกันเลยจ้า นอกจากนี้ด้านการพัฒนาการก็เรียกว่าดีตามวัยกำลังเริ่มหัดพูด หัดออกเสียงแล้วทำให้แม่มิวอยู่ไม่ห่างจากน้องมาริน เพื่อจะช่วยเป็นตัวเสริม ในการหัดออกเสียงให้น้องริน แม่แม่แม่ยกนิ้วคุณแม่ดีเด่นไปเลยจ้า